สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้ก็มีครีมสูตรดีและก็ง่ายนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำครีมสูตรเพิ่มวิตามินซีให้แก่ผิวเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้วิตามินซีเยอะแยะเลยค่ะ ในส่วนของสูตรนี้นะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ เรามาดูว่าส่วนผสมและวิธีทำของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเรา ตัวแรกนะคะ คือมะนาว แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมีมะนาวแบบมะนาวเขียวธรรมดาก็ได้นะคะ มะนาวแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเอาแบบเดียวกันนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆหาได้ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ มะนาว เราก็จะใช้เฉพาะในส่วนของผิวของเปลือกของเขาแค่นั้นนะคะ ในส่วนของมะนาวนะคะ ให้เพื่อนๆไป ฝานเอาแต่เปลือกแบบนี้เลยนะคะ นี่ เอาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวนะคะสรรพคุณของเขาก็จะเยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนของผิวมะนาวหรือเปลือกมะนาวหรือน้ำมะนาวเขาก็จะมีสรรพคุณมันเหมือนกันกับเปลือกของเขาเลยนะคะเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในตัวของเขาเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนของมะนาว และยังช่วยยับยั้ง แบคทีเรีย และมีวิตามินซี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม โฟเลตและเบต้าแคโรทีน และยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของมะนาวนะคะโรคไขข้ออักเสบ ช่วยรักษาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ และยังช่วยขับลมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของมะนาวนะคะ ให้เราไปปอกกับแบบนี้นะคะ ใช้มีดฝานเอาบางๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของมะนาวนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมตัวที่สองของเราก็คือ ผิวส้มหรือว่าเปลือกส้มนะคะ ให้เพื่อนๆเอามีดไปฝานเอาแบบนี้นะคะ ฝานออกมาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเปลือกส้มผิวส้มนะคะ จะใช้ส้มลูกเล็กลูกใหญ่หรือส้มแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแล้วแต่เพื่อนๆหาได้เลยนะคะ ในส่วนของส้มนะคะ ในส่วนของเปลือกส้มเขาก็จะมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเปลือกส้ม เปลือกส้มก็จะช่วยปรับสมดุลผิวให้แก่ผิวของเรานะคะทำให้ผิวเนียนนุ่มและเหมาะเป็นพิเศษกับคนผิวมันเลยนะคะสำหรับในส่วนของเปลือกส้มเนาะ เปลือกส้มแห้ง เปลือกส้มสดเขาก็จะมีวิตามินซีเหมือนกันนะคะ หรือว่าเปลือกส้มแห้งเราก็สามารถเอาไปบดเอาไปตากแดดแล้วก็มาบดแล้วมาทำเป็น ครีมขัดผิวก็ยังได้เลยนะคะ ช่วยขัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออกไปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ถ้าใครเอาไปขัดผิวนะคะ ในส่วนของเปลือกส้มเนาะเขาก็จะให้วิตามินซีสูงมากๆเลยค่ะ และจะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสเลยนะคะ เพื่อนๆ ในส่วนของเปลือกส้มนะคะ แล้วก็เราก็เอาทั้งสองอย่างนี้ค่ะ มารวมกันเลยทั้งสองเปลือกนี้นะคะ มารวมลงในหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไป ประมาณนี้นะคะ ครึ่งแก้ว แล้วเราก็ไปต้มให้เดือดค่ะ ไปต้มให้เดือดในน้ำเดือดประมาณ10 นาทีแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆที่ว่า เปลือกมะนาวกับเปลือกส้มนะคะ ที่เราเอาไปต้มนี่ค่ะ ต้มมา10 นาทีเขาก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาทำครีมกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆน้ำเปลือกส้มกับเปลือกมะนาวที่ไปต้มรวมกันแล้ว เราปล่อยไว้ให้เขาเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมากรองเอาแต่น้ำเขาเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กรองเอาแต่น้ำเขาเลยนะคะ นี่นะคะ กรองมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เอาแต่น้ำเขาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเรากรองออกมาแล้วเขาก็จะมาออกมาหน้าตาเขาก็จะออกมาแบบประมาณนี้นะคะ หรือใครจะเอาไปทาผิวเลยก็ได้นะคะ ในส่วนของ น้ำมะนาวกับน้ำผิวส้มนะคะก็จะมีวิตามินซีสูงมากๆนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวกับน้ำเปลือกส้มเนาะ มาเรามาทำส่วนผสมกันเลยค่ะ เราจะใช้น้ำต้ม น้ำมะนาวกับน้ำเปลือกส้มเราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ แล้วแต่ว่าใครจะทำมากทำน้อยนะคะ นี่จะใช้ไปก่อน1ช้อนชา แล้วก็เจลว่านหางจระเข้เราก็จะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชา เราสามารถเพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะ1ช้อนชา 2ช้อนชา ไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะ ใกล้จะหมดแล้ว นี่นะคะ จะใส่ไปให้เป็นเต็ม2ช้อนชาเต็มเนาะ มันไม่เต็มเท่าไหร่ตะกี้นี้ ตัวที่3คือ ตัวนี้น้ำมันผิวมะนาวนะคะ เขาจะให้วิตามินซีสูงมากค่ะ เป็น น้ำมันผิวมะนาวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้สกัดเอง เพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้ามีวิตามินซีก็ใส่วิตามินซีไปเลยนะคะ ใช้อยู่ที่2หยดนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือ น้ำมันแครอทนะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอทเขาก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ แล้วก็จะช่วย ปกป้อง จากแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันแครอทสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ก็ทำเองสกัดเองนะคะ น้ำมันแครอทค่ะ จะใช้อยู่ที่ 1-2 หยด ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะใส่วิตามินอ e ประมาณ 2 ปั๊ม ประมาณ 2 ปั๊มเนาะ วิตามินอ e ถ้าเพื่อนๆมีแบบแคปซูล ใช้ไปเลย 1 แคปซูลนะคะ ตัวต่อไปคือน้ำมันเปลือกส้มสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ก็สกัดเองนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ มีวิตามินซีใส่วิตามินซีไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ใส่ baby oil จอร์นสันก็ได้ น้ำมันถั่วอัลมอนด์ก็ได้นะคะ ประมาณ 2-3 หยดนะคะ ในส่วนของน้ำมันเปลือกส้มสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ก็สกัดเองค่ะ เราก็มาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ คนแบบนี้เลย ถ้าเราอยากให้เข้มข้นมากกว่านี้เราก็สามารถเติมเจลลงไปได้อีกนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เนื้อของเขาจะเนียนมากเลยค่ะ ไปเอาสูตรมาจากต่างประเทศค่ะ สูตรนี้ชอบมากเลยค่ะ มีแต่ตัววิตามินทั้งนั้นเลยค่ะ วิตามินซีสูงมากๆเลยค่ะ ทั้งเปลือกส้มและก็เปลือกมะนาว ดูสิคะเพื่อนๆ เนื้อเขาสวยเนียนสวยมากๆเลยค่ะ ครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 1-2 อาทิตย์เลยนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ สูตรนี้ ถ้าตู้เย็นใครเย็นก็ได้ถึง 3 อาทิตย์เลยนะคะ ในส่วนของครีมสูตรนี้นะคะ เรามาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เอาเนื้อครีมเอาใส่ให้เต็มกระปุกให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็จะเป็นเจลแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เนื้อครีมเขานะคะ เขาจะหอมเปลือกส้มหอมเปลือกมะนาวมากเลยค่ะ ทาไปเลยค่ะ ทั้งเช้าทั้งเย็นได้เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ไม่เหนียวนะคะ เขาจะให้วิตามินซีกับผิวเราอย่างมากเลยนะคะ สูตรนี้ ช่วยเพิ่มวิตามินซีให้แก่ผิวของเรานะคะ จะให้ผิวของเราชุ่มชื้น ผิวของเรากระจ่างใสเลยนะคะ ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยทาแค่นี้แหละค่ะ โอเคค่ะ ให้ปล่อยให้เขาแห้ง แล้วก็มี day cream night cream ครีมกันแดดเพื่อนๆก็ลงได้เป็น ปกติเลยนะคะ ในส่วนของครีมสูตรนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บในตู้เย็นนะคะ ห้ามเก็บไว้ข้างนอกค่ะ เพราะว่าอากาศที่เมืองไทยอากาศจะร้อนนะคะ อย่าลืมว่าครีมเป็นครีมที่เรา DIY ขึ้นมานะคะ เราไม่มีสารกันบูดไม่มีสารกันเสียใด ๆ ทั้งสิ้น ฉะนั้นเราต้องเก็บในตู้เย็นแล้วก็เก็บได้ 1-2 อาทิตย์นะคะ ถ้าตู้เย็นใครเย็นมากๆก็อาจจะได้ถึง 3 อาทิตย์นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะ แนะนำให้ทำใช้แบบอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ให้เราทำใหม่ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราจะได้ใช้ของสดตลอดค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วยังไม่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีคลิปดีครีมดีครีมเด็ดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ